สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดมินนะคะ ก็จะพาไปดู หนึ่งอย่างนะคะ ที่สำหรับใครที่ผลิตสินค้านะคะ จะต้องได้ผ่านขั้นตอนนี้หรือกระบวนการนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นทีมทีมนี้ดูแลนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าทีมที่แอดมินพูดถึงคือทีมอะไร ไปกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าห้อง อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าทีมพัฒนาสูตรนะคะ เดี๋ยววันนี้ออมจะพาไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรบ้างตามมากันเลยค่ะ นี่นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องทีมพัฒนาสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องแต่งกายให้ถูกกฎกันก่อนนะคะแล้วก็มีชุดกาวให้ใส่นะ แล้วเราก็จะเข้าไปชมห้องกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีม อาร์ แอนด์ ดี แล้วนะคะอ่ะรบกวนแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับอ่าสวัสดีครับ ชื่อนายสำรันอยู่คงนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเขื่อนเป็นทีม อาร์ แอนด์ ดี ครับ
รบกวนสอบถามว่า อาร์ แอนด์ ดี คืออะไรคะ
อาร์ แอนด์ ดี ก็เป็นแผนกหนึ่งที่อ่าทำวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับสูตรให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าครับ
หนูจะเริ่ม คิว แอนด์ เอ นะคะ เริ่มที่คำถามแรกค่ะ โรงงานเรารับทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
โรงงานของเราก็รับทำผลิตภัณฑ์หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของอาสินค้าภายในบ้าน เช่นพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มเป็นต้น แล้วก็ในกลุ่มของ Personal Care กลุ่มของ Personal Care เนี่ยก็จะเป็นพวกสครับ Body Wash Hair Care อย่างนี้เป็นต้นครับ
และพวกน้ำหอมหรือว่าเกี่ยวกับเครื่องสำอางเรารับทำไหมคะ
อ่าเครื่องหอมเราก็รับทำเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมสำหรับผ้าน้ำหอมสำหรับฉีดกายหรือแม้กระทั่ง reed diffuser สำหรับ ภายในบ้านก็รับทำเหมือนกันครับ
สมมุติว่าถ้าลูกค้าอยากผลิตโลชั่นนะคะ ถ้าสมมุติว่า ทีม อาร์ แอนด์ ดี รับบีฟจากลูกค้าแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรบ้างคะ
หลังจากที่ทีม อาร์ แอนด์ ดี รับบีฟแล้วนะครับเราก็มีการนำบีฟที่ได้มาพัฒนาสูตรอย่างเช่นมีการขึ้นตัวอย่างมีการดู raw mat ที่เหมาะสมกับสินค้านั้นๆแล้วก็มาทำตัวอย่างส่งลูกค้าครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องแลบนะครับที่เราในในการทำตัวอย่างส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวมาดูกัน อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของโลชั่นที่เราทำไว้เพื่อที่จะส่งลูกค้าอันนี้ก็ก็จะอยู่ในขั้นตอนการ test เอ่อ texture test เนื้อ test คุณสมบัติต่างๆที่ลูกค้าบีบมาหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวอย่างนี้ส่งให้กับลูกค้าเลยครับ
ถ้าสมมติพี่เขื่อนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ส่งให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากปรับปรุงหรือแก้ตรงไหนสามารถแก้เพิ่มได้ไหมคะ
สามารถแก้เพิ่มได้ครับถ้าหากลูกค้ายังไม่พอใจในสูตรไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ texture สีกลิ่นหรือแม้กระทั่งคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นั้นๆลูกค้าสามารถปรับได้ถึงห้าครั้ง
และถ้าลูกค้า confirm โอเคแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรคะ
หากลูกค้า confirm สูตรของลูกค้าเองแล้วนะครับ เราก็จะทำการ test stability หลังจากนั้นเราก็จะทำการขึ้นทะเบียนสูตรกับทาง อย. ให้กับลูกค้าครับ หลังจากที่เราได้รับ เลขที่จดแจ้งของผลิตภัณฑ์นั้นๆ จากทาง อย. เราก็จะมีการ ทำข้อมูล การใช้งาน หรือว่าเอาข้อมูลของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ส่งให้กับทางกราฟิกเพื่อทำฉลากต่อไปครับ
และสุดท้ายนะคะ ผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนที่น่าสนใจสำหรับเทรนด์ปีหน้าคะ
สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจสำหรับปีหน้านะครับ ก็อยากจะแนะนำเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันนี้ มีการรักสัตว์มากขึ้น มีการทรีตสัตว์เหมือนเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยอย่างนี้ก็เลยทำให้กลุ่มของผลิตภัณฑ์นี้มีการเติบโตมากขึ้น ใส่ใจในการเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงมากขึ้น ซึ่งกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่มีมีการใช้มากขึ้นก็จะเป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนของ natural มีส่วนของ อมีความอ่อนโยนกับสัตว์ ไม่เป็นพิษต่อสัตว์เลี้ยงทำให้กลุ่มสินค้าในกลุ่มนี้มีการบริโภคมากขึ้นครับ
ก็สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นแนวทางสำหรับผู้ผลิตแบรนด์นะคะ ที่สนใจผลิตแบรนด์สำหรับปีหน้านะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากผลิตแบรนด์สินค้านะคะ ทางบริษัทขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ทางเราดูแลแบบ one stop service เลยค่ะ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องแอดมินทั้งคู่นะคะ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ